สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ นี่มาแซ่บๆน้องพ่อดำครับปิ้งย่างใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเอาพอดีน้ำตกครับเป็นเมนูย่างกกลีนพี่น้อง ส่วนปลายลีนบ่ทันย่างครับ เอากกมาย่างก่อนแซ่บๆครับพอดีช่ำๆเลยพี่น้องเบิ่งเมนูแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ ย่างเตาถ่านไฟหอมๆครับใส่กับแจ่ว แจ่วซอยจุหรือว่าแจ่วบีขมๆครับเบิ่ง แจ่วบีสดพี่น้องเฮา แซ่บๆกันครับมื้อนี้ กระดูกอ่อนๆเลยพี่น้อง กกลีนกกลีนงัวครับมื้อนี้ เบิ่ง กรอบนอกนุ่มในพี่น้องว่า <laughs> เอาพอดีน้ำโต๊ะครับมันจังแซ่บ สำหรับเมนู งัวครับ มันๆเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาไปก้อย ย่างพอสับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอามาก้อย แกมผักหอมครับมื้อนี้นี่ พี่น้องเบิ่งตอนช้ำๆครับเดี๋ยวพอดำซอยก็ได้พี่น้องเด้อ แซ่บๆผู้เดียวครับเอาฟุดฟุดฟุดเลยเลยยำมื้อนี้ อืม เบิ่ง แบบน้ำตกเพิ่นเอิ้นว่าเอาพอดีย่อยพอลาบพอลาบนะพี่น้อง ซอยจุกกลีนงัว หรือว่าย่างแบบคล้ายๆกับเฮาย่างเนื้อเสือครับสะดุ้งไฟจักหน่อย อืมแจ่วคนโอตัวเลยพี่น้องว่า คิดฮอดซอยจุทันทีเลยเห็นแจ่ว ย่างก้อยหรือว่าอู้น้ำเพียก้อยก็แซ่บพี่น้องเอา อืมเบิ่ง ก็ซอยให้มันแล้วรสบ่ครับ ได้มากกลีนหนึ่งพี่น้องเลย ตัวหนึ่งอันหนึ่งก็ว่าได้ ลีน ลีนงัวเป็นเมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งครับ เลาะกระดูกออกก่อนกระดูกเอ็นอ่อนครับเอาไว้แห้งน้ำหลัง <laughs> โอ้ย ซอยจุกกลีนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเหมือน <laughs> น้ำตกขนาด แบบยังร้อนๆอยู่ครับย่างแล้วก็เอาเข้ามากินในเฮือนมื้อนี้บรรยากาศฝนตกลิ้นครับพายุเข้าพี่น้องทั้งบ้านพ่อดำ อืมเต็มเคียงอาญะเลย ใส่กับข้าวเหนียวใส่กับผักบัวนี่โอ้เข้ากันครับ สำหรับเมนูก้อยย่าง ตอนลูกเตาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน น่าสิเป็นงัวหน่อยพี่น้องมันพลอยดี เอา เต็มโต๊ะเต็มเคียงแล้วครับนี่ผักกับผักแกมเฮา จะเป็นผักบัวครับเงาผักบัว แกมเข้ากันแซ่บอลีพี่น้องว่ามาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลางับเข้ามาทั้งพี่บาด ปะโถ โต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  นี่ เมืองแจว แจวรสเด็ดครับขมปุยลุย หืม ขมลำ คำปลายลิ้นที่เป็นแบบนี้พี่น้องพลอยครับ หืม ผักบัวขึ้นหูดัง แสบๆยามมื้อแลงนำกันพี่น้อง ตอนลีนพลอยแห้ง อันนี้เนื้อว่างเงาลีน ว่างเงาสิออกมันๆครับ หืม เข้ากันดีขนาดกับผักบัว ขึ้นหูดังวันวาซาบิพี่น้อง วาซาบิหรือว่า อย่างก็ได้เพิ่นเอิ้นผักกาดหินบ้านเฮาครับ เบิ่ง พอดีช่ำๆครับ หน่อไม้ไง หืม สอนสองเลยตอนนี้ ลีนของแท้ครับ หืม เอาโคนนอนกลน คนอวดตัวเลย เจียวกระทั่งขมทั้งเพชรพี่น้องเข้ากันหลาย เอาบรรยากาศในเฮือนครับมาฝากตอนพี่น้องเฮา ซอยตอนใหญ่ๆ หืม กกลีนกรอบขนาด แจ่วขมๆกินกับข้าวเหนียวกระแซ่บ นกแตงหวานๆ สุกพอสับหนึ่งพอดีแซ่บ อืม เป็นไงพี่น้อง <coughs> สำแลนผ่านไฟครับ อืม ซูชิ ซูชิลีนงัวพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในอะไร สมเป็นเมนูยาปากอีหลีพี่น้องแซ่บ ทางเขานี่อิ่มแล้ว คล้ายๆกับเสือครับเฮาย่างสุกแห้งมันจะเหนียวพี่น้อง บ่ ฉ่ำๆเลย อืม ใส่กับแจ่วบีขมๆครับเอ้ามื้อนี้ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ซอยจุลิ้นวัวแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาบรรยากาศอยู่ในเฮือนครับเดี๋ยวนี้ฝนยังตกลิ้นอยู่พี่น้อง เข้ามาอยู่ในเฮือนก็อยากเอาในจักหน่อยเอ้าขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่า ต้องการเป็นทาง น้องงัวหรือว่าอาหารปลาตามฤดูกาลนะครับเนาะสามารถใต้คอมเมนต์พอดำเข้ามาได้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ